รับขึ้นไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการวอแวแชร์มาซึ่งห่างหายไปหลายเดือนเลยอยากกลับมาให้หายคิดถึงใน อี พี นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปไหว้เทพเจ้าจีนกัน มีพระยูไลองค์ขนาดใหญ่สูง สิบสาม เมตร เจ้าแม่กวนอิมซึ่งทำมาจากหยกขาว พร้อมทั้งวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ปิดท้ายด้วยการไปกินพิซซ่าหน้าทุเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในจังหวัดพิษณุโลก ใน อี พี นี้จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้เลยครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราออกเดินทางไปยังอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ที่โรงเจไซทีฮุกตึง หรือดอยสุเทพสอง จะสังเกตนะครับ ข้างทางจะมีภูเขาของอำเภอวังทอง นั่นก็คือเขาสมอแครง ซึ่งเป็นภูเขาที่เด่นเป็นตระหง่านของอำเภอวังทองเลยก็ว่าได้
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in
จากนั้นให้ดูป้ายจะมีรูปเทพเจ้าจีนต่างๆเต็มไปหมด ให้เลี้ยวเข้าไปเลย
Obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty.
เมื่อถึงป้ายจุดชมวิวก็เลี้ยวตามลูกศรเลยครับ ในวันนี้นะครับจะมีพี่พึ่งนะครับเป็นไกด์ให้กับเรา พาพวกเราไปพบกับเทพเจ้าต่างๆของจีนที่นับถือกัน บรรยากาศที่นี่นะครับ สวยงามและก็ร่มรื่น สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้เลย แล้วก็มาเสริมพลังงานบวกกันได้ แล้วก็เมื่อเข้ามาในโรงเจแห่งนี้แล้วนะครับ จะพบกับเทพเจ้านับร้อยองค์กันเลยทีเดียว ทั้งเทพที่เราคุ้นเคย แล้วก็ไม่คุ้นเคยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย ในใจของผมนะครับ ก็แอบคิดถึงหนังจีนในสมัยก่อนที่มีเทพเจ้าต่างๆนะครับ ปรากฏอยู่ในหนังจีนเลย ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆเลยครับ พี่พึ่งบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วส่วนใหญ่จะมาแก้ปีชง กับขอพรเสริมดวงอะไรประมาณนี้ครับซึ่งพี่พึ่งก็ทำอย่างจริงจังกันเลย แล้วก็หลังจากทำนั้นก็มีความสุขเบิกบานกันเลยทีเดียว จากนั้นนะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆจะพบกับเทพเจ้าในตู้นะครับเยอะแยะมากมายรวมถึงตู้นี้นะครับนั่นก็คือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับแต่ที่เด็ดๆก็คือมีองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ที่เขาสร้างไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะอลังการขนาดไหนพี่พึ่งบอกว่ามีเง็กเซียนขนาดใหญ่เลยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูแล้วครับโอ้นี่เองใหญ่จริงๆน่าดูน่าเกรงขามสมกับเป็นเจ้าปกครองเทพเจ้าบนสวรรค์จริงๆเลยครับจากนั้นนะครับข้างบนขึ้นไปอีกก็มีพระยุไลนะครับท่านอนแล้วก็มีพระยุไลขนาดใหญ่นะครับที่สูงถึง สิบสามเมตรเก้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเกือบสิบสี่เมตรกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหใหญ่มากเลยแล้วก็เมื่อขึ้นมานะครับก็ต้องมาดูวิวด้านบนกันซะหน่อยนะครับด้านในโรงเจนะครับก็มีโรงทานนะครับให้กับผู้ที่มาทำบุญด้วยนะครับสามารถที่จะมาแวะรับประทานอาหารได้ด้วยครับพี่พึ่งบอกว่าไหว้แก้ปีชงอะไรอะไรหมดแล้วยังมีอีกวัดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจตามมาเลยครับสถานที่ถัดมาไม่ไกลนักนะครับก็จะเจอกับวัดราชคีรีหิรัญญารามซึ่งจะมีเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวประดิษฐานอยู่ซึ่งตามชื่อเลยนะครับเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะครับทำมาจากหยกขาวจากเมืองหางโจวประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นปางที่ได้รับอนุมัติให้สร้างจากรัฐบาลจีนโดยใช้ต้นแบบของวัดพระแม่กวนอิมเมืองหางโจวซึ่งมีขนาดสามเมตรหนักสามตันกันเลยทีเดียวและเดินทางออกมาอีกนิดนะครับก็จะสามารถออกมาชมวิวเมืองวังทองของจังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกวิวหนึ่งนะครับที่สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับพี่พึ่งบอกว่าเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันตรงนู้นดีไหมอ่าผมก็ว่าจัดไปเลยครับไปกันเลยและที่นี่ก็คือกาแฟกลางนาลุงสมซึ่งอยู่ด้านล่างของภูเขาสมอแคลงเมื่อสักครู่นี้เองเมื่อเดินเข้าไปบรรยากาศจะเหมือนอยู่กับกลางนาจริงๆมีสวนมะม่วงที่มีลูกขนาดใหญ่สระน้ำสำหรับเลี้ยงปลา หรือว่าใครอยากจะให้อาหารปลาทางร้านก็มีบริการให้นะครับ เมนูอาหารของที่นี่ก็จะมีสเต็ก pork chop นักเก็ต เฟรนช์ฟราย แล้วก็พิซซ่าหน้าต่างๆ แล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายชนิด แต่ที่เน้นๆเลยนะครับ กาแฟหอมและเข้มมาก เมนูที่เราจะสั่งในวันนี้ก็คือพิซซ่านะครับ ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่พิซซ่าหน้าทุเรียน บอกเลยว่าถ้าจะกินต้องมาให้ถูกจังหวะและถูกฤดูกาลของหน้าทุเรียนด้วยนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าผักโขมแฮมชีสนะครับ หน้านี้ก็จะอร่อยมากๆเลย ดูที่พี่พึ่งได้ฟินมากมาย และนี่ถึงช่วงเวลาที่รอคอย นั่นก็คือพิซซ่าหน้าทุเรียน กลิ่นนี่หอมโชยมาแต่ไกลเลย แล้วก็เนื้อแป้งนะครับ ทำมาจากถ่านหรือว่าชาโคล ทำให้เห็นเป็นสีดำนะครับ ก่อนที่จะกินก็ต้องมาถ่ายรูปกันสักหน่อย บอกเลยนะครับว่าอร่อยทุเรียนมาเต็มๆ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามช่องวอแวแชร์มานะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เอาแล้วนะ
หมอกินทุเรียนไหมหมอกินเนาะ
กินผมกิน
อุ้ยเหี้ยความขอโทษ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 มือสั่น
มือก็ได้มั้ง
คุณพี่ออกรายการได้แล้วเนี่ย
ไม่โอ้ถ่ายอยู่